ฟังฟัง
แล้วก็เด็กๆด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วยินดีมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นเกียรติเป็นตัวแทนคุณแม่ๆทุกๆคนนะคะ มาให้โอวาทกับเด็กๆ คงไม่ได้ให้โอวาทหรอกค่ะ คงจะบอกว่าจะมาบอกว่าคุณแม่รักหนูมากแค่ไหนเนาะ อ่ะก่อนอื่นถ้ามีคนถามว่าหนูรักแม่แค่ไหนหนูรักเท่าไหนคะไหนบอกสิ
ทำมือสิลูกทำมือ
เท่าไหน ทำมือเท่าไหนเท่าฟ้า เห็นไหมใหญ่มาก แต่หนูรู้หรือเปล่าคุณแม่รักหนู มากมากซะจนไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบ เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนูคือชีวิต หนูคือดวงใจของคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณแม่ทุกๆคนเนี่ยก็รักหนูมาก รวมทั้ง รวมทั้งตัวหนูเนี่ยคุณอ่าคุณคุณแม่ก็เชื่อว่าหนูก็รักคุณแม่เหมือนกัน แต่ถามว่าอ้าวคุณแม่รักหนู แล้วทำไมอ่ะทำไมคุณแม่ต้องดุทำไมคุณแม่มีตีด้วยทำไมคุณแม่มีห้ามนู่นห้ามนี่มีไหม มี จริงๆแล้วเนี่ยที่คุณแม่ดุคุณแม่เตือนก็เพราะว่าคุณแม่จะบอกว่าอันไหนที่มันไม่ถูกต้อง อันไหนที่ทำได้ อันไหนที่ทำไม่ได้ แล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้หนูรู้ว่าการที่หนูจะอยู่ร่วมกับคนอื่นจะเป็นยังไง ต้องทำตัวยังไง เป็นคนดีทำยังไง ใช่ไหมคะ นิดๆหน่อยๆ แต่คุณแม่ไม่ได้หมายความว่าคุณแม่ไม่รักหนูเลยนะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสวันแม่เนี่ย คุณแม่เนี่ยรู้ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะอยาก เอ๊ะ เราจะให้อะไรคุณแม่ดีนะ คุณแม่อยากได้ของที่มีค่าหรือเปล่า อยากได้ทองไหม อยากได้สร้อยไหม อยากได้แหวนไหม หรืออยากได้ดอกไม้ จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ย ไม่อยากได้อะไรจากหนูเลย เพราะว่าหนูเนี่ยคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่แล้ว แต่ว่าถ้าจะให้ดีอีกนิดนึง วันแม่ เราก็ เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน แค่นี้เองคุณแม่ก็มีความสุขมาก เพราะว่าหนูคือของขวัญที่ดีที่สุดของคุณแม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้เนื่องในโอกาสวันแม่ก็คงต้องเอ่อขอให้วันแม่ เป็นวันที่หนูมีความสุข เป็นวันที่คุณแม่มีความสุข เป็นวันที่ทุกคนในครอบครัวมีความสุข เพราะว่า เป็นวันที่เราได้ มีโอกาสที่จะบอกรักซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
เด็กๆกราบคุณแม่ลูก